กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง คนรักรถไฟทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการรีวิวรถไฟ อี พี ที่หนึ่ง นะครับ หลายๆท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไม ต้องวนกลับมา อี พี หนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลายๆท่านน่าจะจำได้นะครับว่า อี พี ที่หนึ่งนะครับผมรีวิวไปกับ รถนอนปรับอากาศ Blue Train นะครับซึ่งในตอนนั้นปีที่ถ่ายทำนะครับเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตอนนั้นก็ยังเป็นสีม่วงคาดเทาหรือคาดเงิน หรืออาจจะคาดขาวในบางคันนะครับ แต่ในวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาดูพัฒนาการในอีกราวๆ สี่ถึงห้า ปีถัดมานะครับว่ามีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับซึ่งผมจะไม่นับว่าเป็นตอนใหม่นะครับแต่จะนับเป็นภาคต่อของ อี พี ที่หนึ่ง นะครับ ซึ่งการทำสีในครั้งนี้นะครับก็เป็นผลอันเนื่องมาจาก การรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับมีนโยบายในการเดินขบวนรถ แบบอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับโดย มีการดัดแปลง รถพ่วงรถโดยสารและรถดีเซลรางนะครับที่ไม่ได้มีการใช้งานแล้วนะครับดัดแปลงเป็นรถ power car โดยว่าจ้างบริษัทไซโนเจนปิ่นเพชรจำกัด โดยว่าจ้างครั้งแรกจำนวนแปดคันนะครับนั่นก็คือบฟกปหมายเลขหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งถึงหนึ่งหนึ่งศูนย์แปดที่มีสี เทาแดงแบบนี้นะครับ ซึ่งโครงการนี้ก็ยังรวมไปถึงการ ดัดแปลงและการปรับปรุงรถบลูเทรนที่เป็นสีม่วงในตอนนั้นนะครับให้กลายเป็นสีเทาแดง ให้สอดคล้องกับการพ่วงไปกับ รถ power car เพื่อให้เป็น ชุดขบวนเดียวกันนะครับ แต่วันนี้ก็จะรีวิวไม่ได้ยาวมากเหมือนตอน อี พี ที่หนึ่งครั้งแรกนะครับ ก็จะไปดูกันแบบคร่าวๆครับว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างเมื่อเทียบกับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมาชมพร้อมๆกันได้เลยครับ เรามาชมคันแรกกันเลยนะครับนั่นก็คือบนทปหมายเลขสองสามสอง ซึ่งรถคันนี้นะครับเป็นรถนอนปรับอากาศ Blue Train รุ่น สิบสี่ นะครับแต่ว่าใน คันนี้นะครับจะเป็นซีรีส์ย่อยรุ่น สิบห้า นะครับ คันนี้ก็เป็นรถที่มีการดัดแปลงเลขทะเบียนใหม่นะครับ เพราะเดิมคันนี้คือบนทปหมายเลขหนึ่งศูนย์แปด ซึ่งนำเข้ามาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อยู่ในชุดของ Blue Train ยี่สิบ คันนะครับแบ่งเป็นรถนอน สิบสอง คันและรถนั่ง แปด คัน นะครับ ต่อมาก็ได้มีการแปลงเลขทะเบียนใหม่นะครับ จากเดิมในซีรีส์นี้จะมีบนทปหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ด ถึงหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองนะครับก็ได้มีการแปลงทะเบียนใหม่เป็นหมายเลขสองสามหนึ่งถึงสองสามหก นะครับในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ช่วงที่มีการนำเข้า Blue Train ล็อตสองอีกประมาณสามสิบสองคัน นะครับ ช่วงล่างผมก็คงจะไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับเพราะว่า ก็คงไม่มีอะไรต่างกันเท่าไหร่ นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญนะครับ ผมว่าข้างในน่าจะมีอะไรน่าสนใจอยู่นะครับ ด้านในก็มีการปรับปรุงสภาพนะครับ ก็คือดูมีความใหม่ มีความสดงดงามมากกว่าเดิม และที่สำคัญนะครับเบาะก็มีการปรับให้เข้ากับสีรถด้านนอกนะครับก็คือเป็นสีแดงนะครับ ภายในของตัวรถ Blue Train นะครับหลังจากที่ปรับปรุงเป็นสีแดงเรียบร้อยแล้วนะครับก็ เป็นไปอย่างที่เห็นนะครับก็คือเป็นเบาะแดงทั้งหมด นะครับ ก็ถือว่ามีความสวยงามและ สีสันสะดุดตาอย่างมากนะครับเมื่อเทียบกับตอนที่ยังเป็นรถ ที่เป็นลวดลายดั้งเดิมจากญี่ปุ่นนะครับ ในส่วนของห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็ดูจะไม่ได้ต่างอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าดูมีการดัดแปลง มีการจัดหาของใหม่มาทดแทนของเดิมนะครับดูมีความ ใหม่ขึ้นมาหน่อยนึงนะฮะ ส่วนอ่างล้างมือนี่ผมเชื่อว่าเป็นอ่างล้างมือที่จัดหามาใหม่อย่างแน่นอนนะครับ พอดูจากลักษณะอ่างแล้วดูไม่ใช่รถ ที่ใช้อ่างดั้งเดิมจากญี่ปุ่นเลยแม้แต่น้อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นกระจก มองด้านนอกนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นกระจก ที่ยังคงอยู่ตั้งแต่ ตอนที่ยังเป็นรถญี่ปุ่นดั้งเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปตู้ต่อไปนะครับ คันต่อมานะครับคันนี้ก็จะเป็นบนทปหมายเลขสองสี่หนึ่ง ซึ่งรถลักษณะนี้จะมีอยู่ด้วยกันสามคันนะครับก็จะประกอบไปด้วยหมายเลขสองสี่ศูนย์ สองสี่หนึ่งและสองสี่สอง อยู่ในตระกูลรถบลูเทรน รุ่นใหญ่ก็คือรุ่นยี่สิบสี่แต่แบ่งเป็นซีรีส์ย่อยก็คือเป็นรถรุ่นยี่สิบห้า นะครับ คันนี้บางคนนะครับที่ยังไม่ทราบนะครับอาจจะสงสัยว่า ทำไมรถบลูเทรน บางคันถึงมี ลักษณะท่ออะไรบางอย่างนะครับเหมือนท่อนักประดาน้ำนะฮะ ซึ่งผมก็ ครั้งแรกก็เรียกอย่างนั้นเหมือนกันนะฮะแต่ว่า ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ท่อนักประดาน้ำชุดนี้นะครับก็เป็นผลพวงจากการที่เดิมรถคันนี้ไม่มีเครื่องยนต์เป็นของตัวเองนะครับต้องรับไฟจาก รถ power car เท่านั้นนะครับต่อมาการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ได้นำดำเนินการ จัดหาเครื่องยนต์พร้อมเครื่องกำเนิดกระแสไฟฟ้านะครับสำหรับสร้างกระแสไฟฟ้าให้กับ รถบลูเทรนในชุดขบวนนะครับ โดยมีการติดตั้งเพิ่มตรงบริเวณใต้ท้องรถนะครับ โดยใช้เครื่องยนต์ Cummins ตระกูล เอ็น ที เอ Series นะครับ ทำการติดตั้งใหม่ อย่างที่บอกครับว่ารถคันนี้นะครับมีความพิเศษก็คือเป็นรถนอนประจำขบวนรถด่วนอาซาคาเซะ ใน เจ อาร์ West นะครับแต่รถคันนี้นะครับก็ จะมี พื้นที่ตรงนี้นะครับซึ่งเป็นประตูที่มีการดัดแปลงในภายหลัง โดยข้อมูลระบุว่าห้องตรงนี้นะครับเป็นห้องเก็บ เครื่องนอนนะครับสำหรับผู้โดยสารภายในขบวนรถด่วนอาซาคาเซะนั่นเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันการรถไฟแห่งประเทศไทยก็ไม่ได้ทำอะไรตรงนี้มากเท่าไหร่ นะครับ ก็ยังคงสภาพห้องนั้นไว้ได้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ นะครับ เดี๋ยวต้องขอขึ้นไปสำรวจสักนิดนึงนะฮะ นี่ก็คือส่วนของห้องผ้านะครับ รวมไปถึงห้องพักพนักงานที่อยู่ตรงบริเวณ หัวตู้ตรงนี้นะครับ สังเกตว่าห้องพักพนักงานนะครับเดิมตรงนี้จะมีหน้าต่างด้วยนะครับแต่ว่าหน้าต่าง ในตอนนี้ถูกอุดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็คือมีการอุดหน้าต่าง ตรงบริเวณห้องทำการของพนักงานเก่านะครับ ตรงนี้ก็เป็นชั้นเก็บเครื่องนอนสำหรับผู้โดยสารบนขบวนรถด่วนอาซากาเซะนะครับ ซึ่งจะมีทั้งสองฝั่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวห้องโดยสารนะครับซึ่ง ลักษณะก็จะไม่ได้ต่างกันมากนักนะครับแต่ว่า ตรงนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆมองจากข้างนอกนะครับ จากฝั่งตรงข้ามนะครับ ตรงนี้จะมีหน้าต่างบานเล็กหนึ่งบานนะครับด้านในก็จะรองรับ ได้เพียงแค่ล็อกเดียวเท่านั้นนะครับก็คือถ้าเป็นเตียงนอนนะครับก็คือจะนอนได้สองคนเท่านั้น นะครับ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นล็อกสี่ที่นั่งนะครับลักษณะเหมือนกับ รถนอนปรับอากาศโดยทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นเบาะแดง สีสวยสะดุดตาอย่างที่ทุกท่านกำลังเห็นในตอนนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ซึ่งผมเชื่อได้ว่าห้องน้ำก็ มีการจัดหาอุปกรณ์บางอย่างมาทดแทนของเดิมนะครับ ตรงนี้ก็เช่นกันนะครับก็คือเป็นโถส้วมที่มีการจัดหาทดแทน โถส้วมแบบดั้งเดิมจากญี่ปุ่นนะครับ มีป้ายฮะเป็นป้ายขอความร่วมมือ ซึ่งเราอายุได้ ว่าป้ายนี้น่าจะติดมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีหกห้านะฮะ ก็คือเป็นป้ายขอความร่วมมือห้ามใช้ห้องน้ำเมื่อรถไฟจอดอยู่บนเขื่อนป่าสักนั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นอ่างล้างมือนะครับลักษณะก็จะไม่ต่างกันมากนักนะครับก็จะเป็นอ่างล้างมือที่ ดูลักษณะแล้วเหมือนกับว่า ไม่เหมือนอ่างล้างมือตามครัวเรือนทั่วไปนะครับ แต่เพราะฉะนั้นผมก็จะไม่คิดอะไรมากนะครับ เดี๋ยวผมต้องลงไปข้างล่างดีกว่านะฮะ เดี๋ยวต่อไปผมจะข้ามไปยังฝั่งตรงข้ามนะครับเพราะว่าถ้าทุกท่านสังเกตนะตรงนี้นะครับ ฝั่งที่ผมยืนอยู่นะครับถ้าเทียบกับตำแหน่งรถโดยสารมาตรฐานนะครับฝั่งนี้จะตรงกับแนวท่อลมห้ามล้อลมดูดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของทางเดินทั้งหมดนะครับ ทางเดินก็คือจะมีหน้าต่างที่มีขนาดใหญ่และกว้างนะครับ ก็คือเป็นหน้าต่างที่เกิดมาเพื่อชมวิวโดยเฉพาะเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพาไปดูฝั่งตรงข้ามนะครับว่ามันจะมีความแตกต่างอย่างไร เดี๋ยวไปชม พร้อมๆกันนะครับ นี่ครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับถ้าสังเกตให้ดีนะครับหน้าต่างจะมีขนาดเล็กพอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากว่าฝั่งนี้จะเป็นหน้าต่าง ที่ติดอยู่ตรงฝั่งของห้องนอนนะครับ ซึ่งก็แทบจะเหมือนกันทุกคันนะครับยกเว้นรถนอนรุ่นสิบสี่เก่านะครับ เช่นบนทปหมายเลขสองศูนย์หนึ่งหรือบจพปหมายเลขสองสองหนึ่งนะครับซึ่งเดิมเป็นรถรุ่นสิบสี่ ตัวหน้าต่างจะมีความกว้างเท่ากันทั้งสองฝั่งนะครับก็จะเป็นการแบ่งแยกเอกลักษณ์เฉพาะตัวได้นะครับว่า รุ่นสิบสี่มีความแตกต่างกันอย่างไรเมื่อเทียบกับรุ่นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าหรือรุ่นสิบห้านะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน และนี่คือทั้งหมด ของภาคต่อรีวิวรถไฟ อี พี ที่หนึ่งครับ สำหรับรายการนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องคนรักรถไฟทุกท่านนะครับที่ติดตามและรับชมรายการนี้มาด้วยกันนะครับไม่ว่าจะในรอบพรีเมียร์นะครับหรือว่าหลังจากรอบพรีเมียร์ไปแล้ว นะครับก็สำหรับใครที่รับชมรายการนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจ้าของช่องยังพอมีแรงไป รีวิวหรือไปดู รถจักรรถพ่วงตามสถานที่ต่างๆมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ถือเป็นการกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับของรถ Blue Train นะครับหลังจากที่ใช้สีม่วงคาดเทาหรือคาดเงิน เป็นเวลาอย่างยาวนานนะครับ จนต่อมาก็ได้มีการปรับปรุงครั้งใหญ่เพื่อให้เข้ากับการเดินรถไฟสมัยใหม่นะครับนั่นก็คือการพ่วงไปกับขบวนรถ ที่มี ตู้โบกี้ไฟฟ้ากำลังหรือรถ power car พ่วงไปด้วยนะครับ เพื่อลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงในการเดินรถนะครับ ทางนี้ในวันนี้นะครับเท่าที่ผมสังเกตมานะครับก็คือ ขบวน เก้าหนึ่งศูนย์ นะครับที่พ่วง Blue Train สองคันนี้นะครับ ก็ถือว่าได้รับกระแสตอบรับ ที่ดีมากๆนะครับจากผู้โดยสารชาวญี่ปุ่นที่เดินทางมากับขบวนรถเที่ยวนี้นะครับ ทางนี้ก็ไม่มีอะไรอยากจะกล่าวเพิ่มเติมนะครับก็สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ